สวัสดีค่ะมาพบกับคุณนุชนะคะวันนี้นะคะคุณนุชมีเกมสนุกสนุกมาฝากเด็กๆด้วยค่ะอยากรู้ไหมคะว่าเป็นเกมอะไรอ่าเด็กๆสังเกตเลยในตะกร้าของคุณนุชมีอะไรบ้างคะ โอ้มี ของเต็มตะกร้าเลยใช่ไหมคะเด็กๆแต่คุณนุชเนี่ยหยิบไม่ถูกเลยเด็กมาช่วยคุณนุชจำแนกกันก่อนนะคะเอ๊ะเราจะจำแนกอะไรกันบ้างเอ่ย เอ๊ะอันนี้เป็นอะไรคะเป็นอะไรนะเป็นผักใช่ไหมคะเราจะวางไว้กองผักนะคะ นี่เป็น ผัก นี่ก็ผักใช่ไหมคะเด็กๆสับปะรดเป็นอะไรคะ เป็นอะไรนะลูกผลไม้โหยอดเยี่ยมมากเลยค่ะก็เหมือนกันนะคะ แครอทแครอทเป็นอะไรคะเด็กๆผักหรือผลไม้เอ่ย อะไรนะคะเป็นผักยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ข้าวโพดเป็นผักเก่งมากค่ะ นี่นี่เลยนี่เลยองุ่น เป็นอะไรคะ เป็นผลไม้ค่ะ นี่เด็กๆเคยรับประทานไหมคะเป็นอะไรเอ่ย ผักโอ้เยี่ยมมากค่ะเด็กๆตอบเสียงดังเลย เอ๊ะเป็นอะไรคะมีสองสีด้วย เป็นผลไม้เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆจ๋า โอ้เด็กๆเก่งกันมากเลยค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะกล้วยเป็นผลไม้ ส้มเป็นอะไรนะคะผลไม้เหรอคะ มะนาว เป็นผัก มะเขือยาวสีม่วงเป็นผักสตรอเบอรี่ เป็นอะไรคะผลไม้โหยอดเยี่ยมมากค่ะหน่อไม้ฝรั่งเคยทานไหมเอ่ยเป็นอะไรคะ เป็นผักนั่นเองค่ะ มีอะไรเอ่ยเด็กรู้จักไหมคะพริกหยวกค่ะ เป็นอะไรคะ เป็นผักค่ะ นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะสีแดงเขามีสองสีนะคะ นี่ลูกพีชสีอะไรเป็นอะไรคะ ผลไม้ มะเขือเทศเป็นอะไรคะเด็กๆเป็นผักนั่นเองค่ะเด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เอาละค่ะทีนี้เด็กๆได้จำแนกประเภทของผักและผลไม้กันไปแล้วใช่ไหมคะถ้าคุณนุชจะจำแนกแบบนี้ เอ๊ะเด็กๆคิดว่าจะเป็นการจำแนกแบบไหนนะ เดี๋ยวกันนะคะเดี๋ยวเด็กๆแป๊บนึงนะ เอ๊ะ อ่าอย่างนี้เด็กคิดว่าเป็นการจำแนกอะไรคะ อ่าเป็นการจำแนกไหมคะ อะไรนะลูกเด็กเคยเรียนไปแล้วได้ยินเด็กตอบสีแดงแล้วเป็นการจำแนกสีนั่นเองค่ะอันนี้เราก็ สีอะไรคะสีเหลืองแล้วก็ไว้กับกองสีเหลือง นี่สีม่วงไว้ด้วยกัน สีส้ม นะคะ เหมือนกันค่ะนี่ก็คือการจำแนกสีใช่ไหมคะนี่ค่ะ โอ้เด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยค่ะนี่เองนี่ก็คือการจำแนกสีนั่นเองค่ะเอ๊ะนอกจากการจำแนก สีแล้วยังจำแนกอะไรได้นะ จำได้ไหมเอ่ย อ่าเด็กๆยังลืมใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูนุชช่วยก่อนอย่างนี้ เอ๊ะครูนุชจำแนกแบบนี้เราเรียกว่าการจำแนกอะไรนะใครจำได้บ้าง อืมแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เป็นการจำแนกอะไรได้บ้างนะใครจำได้ใครจำได้การจำแนกอะไรคะ อะไรเอ่ยรูปทรงยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆจำได้นั่นเองเพราะเราได้ทำไมคะเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมคะและถ้าคุณนุชจำแนกอีกแบบหนึ่ง เด็กๆคิดว่าจะเป็นแบบไหนคะ นี่เลยระหว่างตรงนี้ นี่เป็นไงคะ รูปเล็กกับตรงนี้ อ่าเป็นการจำแนกอะไรใครจำได้บ้าง เป็นไงคะ อันนี้สตรอเบอรี่เป็นไงคะลูก เล็กตรงนี้เป็นไงคะ ใหญ่แล้วมันจะมีอีกนี่จำแนกแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นขนาดกลางใช่ไหมถ้าเด็กๆเคยเรียนไปแล้ว ใช่ไหมคะอ่า เราของเราเยอะมากเลย เด็กๆคิดว่าเป็นการจำแนกแบบไหนคะเล็ก กลาง ใหญ่ ใช่ไหมคะเล็กกลางใหญ่ใช่ไหมคะลูก นี่เราเรียกว่าเป็นการจำแนกขนาดนั่นเองค่ะเอาละค่ะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกความเหมือนความต่างจำแนกของชนิดของผักและผลไม้เรายังจำแนกอะไรได้คะจำแนกเรื่องสี แล้วก็ยังจำแนกเกี่ยวกับรูปทรงและก็ขนาดของสิ่งของนั่นเองค่ะเอาละค่ะคุณนุชอยากรู้ว่าเด็กๆจะจำได้ไหมเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดอัจฉริยะกันนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆหยิบหนังสืออัจฉริยะ คิว เอส กันมาหรือยังคะถ้าหยิบมาแล้วเปิดหน้ายี่สิบสามเลยค่ะเจอหรือยังเอ่ยมาดูซิเขาให้เด็กๆทำอะไรกันคะ นี่เลยค่ะเด็กชี้ตามคุณนุชนะคะใบไม้หลากรูปแบบ อ่ามาดูตรงคำสั่งกันนะคะ สังเกตภาพใบไม้ และเขียนกากบาท ทับภาพที่แตกต่างจากพวก อีกครั้งหนึ่งนะคะ สังเกตภาพใบไม้ และเขียนกากบาททับภาพที่แตกต่างจากพวก เขามีใบไม้มาให้เด็กๆใช่ไหมคะ อ่าแล้วเขาให้เด็กสังเกตภาพใบไม้ที่มันทำไมคะแตกต่างจากพวกแตกต่างจากพวกก็คือไม่เหมือนเพื่อนนั่นเองค่ะไม่เหมือนนะคะเด็กๆดูภาพแรก เป็นไงคะใบไม้ภาพนี้จะมีหยักหยักหยักใช่ไหมคะส่วนภาพที่สองเป็นใบไม้แต่เขาจะมีส่วนโค้งไปเลยใช่ไหมคะ ภาพที่สามก็เหมือนกันเหมือนกับภาพที่สองภาพที่สี่ก็เหมือนกับภาพที่สองและสามใช่ไหมคะเอ๊ะเด็กๆสังเกตเห็นหรือยังว่า ภาพใบไม้ไหนที่มันแตกต่างจากพวกคะ ได้ยินเด็กบอกว่าภาพแรกค่ะครูนุชถูกต้องแล้วล่ะค่ะเด็กๆกากบาททับภาพไปเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะเด็กๆเด็กเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะมาดูภาพที่สองค่ะเป็นใบไม้เหมือนกันภาพแรก เห็นไหมคะเขามีส่วนโค้งแล้วเขาก็มีใบหยักหยักหยักข้างๆภาพที่สองเขาก็มีใบหยักหยักหยักเหมือนกันใช่ไหมคะภาพที่สามเหมือนเพื่อนไหมคะไม่เหมือนเขาจะมีส่วนโค้งเลยไม่มีใบหยักเขาเรียบเลยนะคะ ภาพที่สี่ ก็จะเหมือนเพื่อนข้างภาพที่หนึ่งและสองภาพไหนคะที่ไม่เหมือนเพื่อนเอ่ย ภาพไหนนะได้ยินเด็กบอกว่าภาพที่สามเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆเยี่ยมมากเลย อ่าต่อไปค่ะ มาดูใบไม้ต่อไปเลย ใบไม้เนี่ยนี้มีใบยัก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 เต็มไปหมดเลยนะคะภาพที่สองก็มีใบหยักหยักเต็มไปหมดเลยภาพที่สามก็มีใบหยักหยักเหมือนกันแต่เอ๊ะใบไม้ภาพที่สี่เขามีส่วนโค้งแต่เขาไม่มีรอยหยักหยักเอ๊ะใบไม้ภาพไหนนะ ที่ไม่เหมือนเพื่อนเอ่ยภาพไหนนะคะ ได้ยินบอกภาพที่สี่เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ โอ้เด็กบอกมันง่ายเหรอคะโอ้เก่งกันมากๆเลยค่ะต่อไปต่อไปค่ะ ดูใบไม้อีก ใบไม้ภาพนี้จะมีส่วนเว้าเข้ามาด้วยมีแฉกแฉกเข้ามานะคะภาพที่สองเป็นไงคะเด็กๆมีส่วนโค้งนะคะไม่มีรอยแฉกเข้ามาภาพที่สามเหมือนกับภาพที่หนึ่งใช่ไหมคะ ภาพที่สี่ก็เหมือนกับภาพที่สามและภาพที่หนึ่งนั่นเองเอ๊ะใบไม้ไหนนะที่ไม่เหมือนเพื่อนนะ อะไรนะคะได้ยินบอกใบไม้ที่สองโอ้เด็กๆเก่งมากค่ะกากบาททับเลยนะคะ ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆแสดงว่าเด็กๆสังเกตเป็นนะคะเอาละค่ะเด็กๆ เก่งกันมากๆเลยนะคะเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณคงต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะเอาไว้พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย